สวัสดีครับช่วง yodyut ตอบคอมเมนต์คลิปนี้จริงๆแล้วผมอัดพร้อมกับคลิปที่แล้วแหละแต่ว่ามันยาวไปก็เลยตัดแบ่งเป็นสองคลิปแล้วก็มีช่วงท้ายเนี่ยเพิ่มเข้ามาแต่ช่วงที่เพิ่มเข้ามาแต่ก็ยังเป็นคลิปเก่าที่อัดไว้ตั้งแต่เมื่อเดือนที่แล้วนะ แล้วก็เหมือนเดิมที่บอกไปในคลิปก่อนว่าช่วงตอบคอมเมนต์เนี่ยผมจะไม่ได้ตัดต่ออะไรมากจะปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติดังนั้นถ้าแบบพูดยาวไปบ้างวกวนไปบ้างเว่นเวอร์ไปบ้างหรืออาจจะออกนอกเรื่องไปบ้างก็ขออภัยด้วยนะยังไงคนดูก็สามารถเลือกได้นะว่าจะกดข้ามหรือกดปิดอะไรไปช่วงไหนก็ตามอัธยาศัยเรียกว่าเป็นคลิปมาคุยเล่นๆกันซะมากกว่ามาตอบคำถามเอาแหละไปเริ่มกันเลย ถึงผู้ทำคลิป สิบแปด ฝ่ามือพิชิตมังกรในภาคสามยังคงมีอยู่ไหมหรือว่าวิชานี้หายสาบสูญไปแล้วหลังจากที่ก๊วยเจ๋งตายไปคือหายไปแบบไม่เหลือสักกระบวนท่าเดียวจริงๆหรือจริงหรือไม่ เออไม่ได้หายไปในมังกรหยกภาคสามหรือดาบมังกรหยกเนี่ยก็ยังมีวิชานี้อยู่แล้วก็มีพูดถึงด้วยรู้สึกว่าจะเหลือแค่สักสิบสองท่าเองมั้งก็คือตัว หัวหน้าของพรรคยาจกนั่นแหละแต่ว่า เราไม่เห็นตัวนะเพราะเขาตายไปแล้วเป็นแค่แค่เรื่องเล่าเฉยๆเออถ้าดูในซีรีส์อาจจะไม่เจอแต่ว่าในนิยายก็มีพูดถึงอยู่แต่ว่าพูดถึงนิดเดียวสรุปว่ามันยังไม่ได้หายไปแต่ว่ามันถูก drop ลงมาเพราะว่าเหมือนว่ามันหายไปหลายท่า อ่ะคอมเมนต์ต่อไป อันนี้ก็บอกว่าผมคิดว่าต๊กโกคิวป้ายไม่ได้เก่งที่สุดครับ เขาเก่งที่สุดในฐานะผู้ใช้กระบี่ไม่ได้บอกว่าวรยุทธ์อื่นๆของเขาจะไร้เทียมทานไม่มีผู้ต่อต้านผมคิดว่าเขาก็เป็นเพียงจอมยุทธคนหนึ่งซึ่งเป็นจอมยุทธฝีมือดีคนหนึ่งในยุทธภพ ที่เชี่ยวชาญในวิชากระบี่ตัวอย่างเช่นมารบุรพาอึ้งเอซือที่บอกว่าเก่งอย่างนั้นเก่งอย่างนี้แต่พอเอาเข้าจริงพอเจอกับนักพจน์ชวนจินโดนค่ายกลเจ็ดดาวเหนือเข้าไปก็ยังเกือบเอาตัวไม่รอดหรือ ตัวเอี้ยก้วยไปสู้กับกิมลุ้นก็ยังเกือบจะแพ้กิมลุ้นเกือบโดนฆ่าซะด้วยซ้ำแต่ว่าเอี้ยก้วยโชคดีก็เลยรอดมาได้ผมคิดว่ามันเป็นการบรรยายจน เกินความจริงมากกว่าครับ คือเดี๋ยวพูดถึงประเด็นเอี้ยก้วยกับกิมลุ้นก่อนมีคนเข้าใจผิดเยอะมากๆคือคือถ้าเราดูจากซีรีส์เนี่ยเราจะรู้สึกว่าหรือจริงแม้แต่อ่านจากในนิยายอ่ะเราจะเห็นว่าเอี้ยก้วยแย่แล้วเกือบแย่แล้วแต่จริงแล้วถ้าเราอ่านปัจจัยก่อนหน้านั้นจริงๆเอี้ยก้วยเหนือกว่ากิมลุ้นค่อนข้าง ค่อนข้างเยอะนะเขาต่อให้สองขั้นเลยนะอย่างแรกเลยคือเขาสู้โดยไม่มีอาวุธ เอออันนั้นดังนั้นกิมลุ้นเนี่ยได้เปรียบอย่างที่สองคือเขาอยู่ในอารมณ์ที่กำลังเริงร่าซึ่งจะไม่เข้ากับวิชาเขาไง วิชาเขาเนี่ยมันต้องอารมณ์เศร้าถึงจะถึงจะใช้ได้เต็มประสิทธิภาพใช่ไหม ในบางท่านะ แต่ว่าตอนนั้นน่ะเขาเพิ่งจะเจอกับเซียวเหล่งนึ่งนะโอ้โหอารมณ์ดีร่าเริงแจ่มใส มันก็เลยไม่เข้ากับตัววิชานั้นเขาต่อให้สองขั้นขนาดต่อให้สองสองอย่างเนี่ยเขายังเหนือกว่ากิมลุ้นเลย กิมลุ้นรู้รู้ตัวว่าน่าจะสู้ไม่ได้ก็เลยเปลี่ยนไปเป็นโจมตีที่ก๊วยเซียง ซึ่งก๊วยเซียงเนี่ยถูกมัดอยู่นะเรียกว่าเป็นเป้านิ่งอ่ะ เอี้ยก้วยก็เลยต้องไปช่วยก๊วยเซียงซึ่งมันยากไงเพราะว่ามันเป็นเป้านิ่งคือถ้าถ้าก๊วยเซียงไม่ได้ถูกมัดเนี่ยก็ยังบอกเฮ้ยมาหลบหลังข้างหลังข้าอะไรเงี้ยมันยังได้ไงแต่นี่ถูกมัดถูกมัดอยู่งั้นอ่ะดังนั้นเรียกว่าต่อสามชั้นเลยก็ไม่แปลกที่จะเสียเปรียบ ซึ่งจริงถ้าย้อนไปตั้งแต่ครั้งแรกตอนที่ปะทะอาวุธกันอะคือเอี้ยก้วยมีกระบี่ใช่ไหมกระบี่เก็บได้แถวนั้นอะหรือหรือใครปาให้จำไม่ได้แล้วแล้วก็ ส่วนทางกิมลุ้นเนี่ยก็มีมีกงจักรใช่ไหม เอี้ยก้วยสามารถใช้กระบี่ธรรมดาเนี่ยสามารถเสมอกับกงจักรของกิมลุนได้ก็คือกระบี่เขาหักส่วนกงจักรเนี่ยก็ปลิวไปก็เรียกว่าเสมอกันแต่ผมให้ให้เอี้ยก้วยชนะเพราะว่าเอี้ยก้วยใช้แค่กระบี่ธรรมดา ในขณะที่กิมลุนใช้อาวุธวิเศษของเขา นะเพียงแต่ว่าปัญหาคือกิมลุนไม่ได้มีกงจักรแค่สองอันมันควักออกมาจากในอกเสื้ออีกสองอันชิบหาย <laughs> มีมีอีกสองจ้าในขณะที่เอี้ยก้วยไม่มีแล้วไงมันอยู่บนหออ่ะมันก็กระบี่เขาหมดแล้วไง นั้นเขาเลยสู้โดยที่ไม่มีอาวุธก็เป็นความเสียเปรียบ ซึ่งผมเคยทำคลิปเล่าฉากนี้ไปแล้วนะแต่ว่าอาจจะต้องทำอีกบ่อยๆเพื่อจะย้ำๆเพราะว่ามีคนมองฉากนี้เป็นในเชิงว่าเอี้ยก้วยสู้กิมลุนไม่ได้อยู่ค่อนข้างเยอะทั้งที่จริงแล้วมันตรงข้ามตรงข้ามเยอะด้วยผมรู้สึกว่าเอี้ยก้วยน่าจะเหนือกว่ากิมลุนแบบ ไม่ได้เหนือกว่านิดเดียวนะผมรู้สึกว่าเหนือกว่าเยอะด้วย อันนี้กลับไปที่ประเด็นของตะโกคิวป้าย เอ่ออันนี้ผมเคยทำคลิปพูดถึงอยู่เหมือนกันแต่น่าจะเป็นคลิปเฉพาะสมาชิกมั้งคือตะโกคิวป้ายเนี่ยเขาเก่งจริงแต่อาจจะไม่ได้เก่งเวอร์วังขนาดที่หลายๆคนเชิดชูขนาดนั้นก็ได้ คือตอนนี้ต้องบอกว่าชื่อของตะโกคิวป้ายเนี่ยเป็นอะไรที่แบบถ้าเราถามว่าใครเก่งที่สุดน่ะใครนึกอะไรไม่ออกก็จะนึกตะโกคิวป้ายขึ้นมาแปะไปก่อนเรียกว่าเป็นเป็นบุคคลหรือเป็นชื่อตัวละครที่ทุกคนเชิดชูว่าต้องเป็นอันดับหนึ่งต้องเป็นโคตรเก่งต้องเป็นอภิมหาแห่งแห่งความเก่งอะไรแบบนี้ นั้นถ้าใครก็ตามที่ไปเอ่อคอมเมนต์หรือไปพูดถึงว่าไอ้คนนี้ไม่เก่งเท่าไหร่เนี่ยก็จะโดนทัวร์ลงเอ้ยไม่ได้นี่มันคือต้องเป็นสุดยอดต้องเป็นคนเก่งบางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตะโกคิวป้ายมาจากเรื่องอะไรมาจากนิยายของใครแค่คุ้นชื่อเรารู้สึกว่าไอ้คนที่คุ้นชื่อเนี่ยมันเก่งก็เนี่ยแหละก็เวลาถามใครเก่งสุดก็เอาชื่อนี้มามาแปะ ที่ไม่รู้ด้วยซ้ำมาจากเรื่องอะไรคือมันกลายเป็นแบบนั้นไปแล้ว แต่ในความเป็นจริงผมก็มีความคิดอยู่ว่ามันก็เป็นไปได้ว่าอาจจะไม่ได้เก่งขนาดนั้นเพราะอะไรเพราะว่าเอี้ยก้วยเนี่ยสำเร็จในสิ่งที่ตะโกคิวป้ายสำเร็จ และสำเร็จก่อนเป็นสิบปีนะคือถ้าพูดถึงอายุอ่ะ เพราะว่าตะโกคิวป้ายเนี่ยตอนที่ใช้กระบี่หนักก็อายุเท่าไหร่แล้วสามสิบแล้วใช่ไหมในขณะที่เอี้ยก้วยเนี่ยยี่สิบก็คือสำเร็จในสิ่งที่ตะโกคิวป้ายสำเร็จก่อนตะโกเนี่ยเป็นสิบปีแต่ถามว่าแล้วเอี้ยก้วยเก่งที่สุดหรือเปล่า ก็เปล่าแล้วก็จะมีคนอื่นที่เก่งในระดับใกล้เคียงกันเยอะแยะ ดังนั้นตะโกคิวป้ายก็อาจจะไม่ได้เก่งมากมายนะก็ได้ไม่แน่ว่าอาจจะไม่ได้เก่งกว่าเอี้ยก้วยด้วยซ้ำ เพราะว่าเขาเสียเปรียบในแง่ของการที่เขาเป็นคนคิดค้นวิชาไงก็ต้องใช้เวลาใช่ไหมคือคนเรียนวิชาเนี่ยมันจะได้เปรียบอยู่แล้วเพราะว่าไม่ต้องเสียเวลาไปคิดค้นวิชาใช่ไหมถ้าคิดในมุมนี้ก็อาจจะตีความได้ว่าตะโกคิวป้ายไม่ได้เก่งไปกว่าเอี้ยก้วยซึ่งนั่นก็จะเท่ากับว่าไม่ได้เก่งไปกว่าอีกหลายๆคน แต่ว่าจะตีความอีกอย่างหนึ่งก็ได้จะบอกว่าเก่งแบบเก่งสุดๆเก่งมากที่สุดเก่งกว่าหลงจีนกว่าล้านก็ตีความได้เพราะว่ามันเปิดกว้างอยู่แล้วคืออย่างหนึ่งเนี่ยเราอาจจะบอกได้ว่าสิ่งที่มันจารึกไว้ เอ่อทั้งในสุสานกระบี่หรือในถ้ำของเขาเนี่ยที่บอกว่าเป็นอสูรนะเป็นคนที่หาหาคนสู้ด้วยไม่ได้นะเป็นมือกระบี่อันดับหนึ่งอะไรพวกนี้เราอาจจะบอกว่าเขาโมได้ก็อาจจะเมคขึ้นมาเองก็ได้แต่สิ่งหนึ่งที่มันพิสูจน์ได้ว่าคือของจริงก็คือวิชาที่เขาตกทอดมามันคือของจริงแล้วเรื่องอื่นเขาอาจจะโม้ก็ได้แต่เรื่องวิชาที่ตกทอดมามันชัดเจนมากเพราะว่าวิชาเอออย่างกระบี่หนักอย่างเงี้ยตัวเอี้ยก้วยเนี่ยก็เรียนวิชามาเยอะแล้วเขาจะมองว่าวิชาเหล่านั้นที่เรียนมาทั้งหมดเนี่ยดูไร้ค่าเมื่อได้เรียนรู้วิชากระบี่หนักก็แปลว่าเลเวลของวิชาของตะโกเนี่ยมันเหนือกว่าวิชาอื่นๆไปน่าจะเยอะแล้วตัวเอี้ยก้วยเองก็ค่อนข้างจะชื่นชมนะแล้วก็นับถือมากเพราะรู้สึกว่า เออเขาสามารถคิดค้นวิชาระดับนี้ขึ้นมาได้เนี่ยแปลว่าสมองต้องแบบปราดเปรื่องกว่าเอี้ยก้วยไปหลายขุม ซึ่งผมว่าก็สมเหตุสมผลว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าแนวทางวิชาที่เขาคิดน่ะมันก็ดูแบบล้ำไปกว่าไปกว่าวิชาอื่นๆและในเมื่อเขาเป็นอัจฉริยะขนาดนั้นตัวเขาจริงๆน่ะก็น่าจะเก่งเก่งไปกว่านี้เพราะว่าเราจะใช้แค่ตัววิชาไปวัดความเก่งของตัวคนคนหนึ่งเนี่ยในความเป็นจริงแล้วมันก็ไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าการที่เราเขียนคัมภีร์มาเนี่ยมันก็แค่ด้านหนึ่งใช่ไหมอย่างสมมุติอย่างเงี้ยสมมติมีคนบอกว่าให้ผมเขียนสมุดเขียนหนังสือมาเล่มหนึ่งอธิบายความรู้ทุกอย่างที่ผมรู้ตลอดชีวิตมาในหนังสือเล่มนั้นสมมติผมเขียนออกมาเนี้ยถ้ามีใครสักคนมาอ่านแปลว่าคนนั้นเขาจะมีความรู้เท่าผมเลยไหมผมว่าก็ไม่อยู่ดีเพราะมันไม่มีทางที่คนคนหนึ่งจะสามารถเขียนความรู้ทุกอย่างที่ตัวเองรู้ลงไปได้ในในสมุดเล่มเดียวอ่ะสมมติเก้าอิมเงี้ยสมมติเรามองว่าเก้าอิมมีคะแนนความเก่งอยู่หนึ่งร้อยแต่ไม่ได้หมายความว่าอึ้งเสียงซึ่งเป็นคนที่เขียนเก้าอิมเนี่ยจะเก่งหนึ่งร้อยอึ้งเสียงเนี่ยอาจจะเก่ง หนึ่งพัน ก็ได้แต่เขาเขียนออกมาได้แค่ถ่ายทอดลงมาในในเป็นตัวหนังสือได้แค่สักหนึ่งร้อยตะโกคิวบ้านก็เหมือนกันเขาอาจจะถ่ายทอดวิชาออกมาได้เนี่ยแค่ประมาณเนี้ยแต่ตัวเขาอาจจะเก่งกว่านั้นเยอะเลยก็ได้หรือก็อาจจะมีวิชาอื่นที่นอกเหนือจากวิชากระบี่อีกก็ได้ ดังนั้นสิ่งที่อยากจะบอกก็คือตะโกคิวป้านแล้วแต่เราตีความแต่จะไปตีความว่าไม่เก่งเลยอันนี้ไม่ได้นะเพราะว่าวิชาที่ตกทอดมาเนี่ยมันพิสูจน์ตัวเองดังนั้นไอ้เก่งน่ะเก่งมากอยู่แล้วแต่มากแค่ไหนมากเว่อร์ๆแบบที่หลายหลายคนพยายามจะให้มันมากแบบนั้นหรือก็แค่มากแบบปกติจริงๆแล้วผมอยากจะทำคลิปให้เห็นอีกมุมนึงเหมือนกันนะว่าถ้าตีความว่าเก่งประมาณเอกัวเนี่ยก็ตีความได้แต่ว่าถ้าทำแบบนั้นนะผมรู้เลยว่าคนจะต้องต่อต้านเยอะเพราะว่าคนชอบตะโกเยอะก็คงจะไม่ค่อยไปอยากฟังไอ้คลิปทำนองที่เป็นในเชิงนี้หรอกงั้นไม่ทำดีกว่านะพูดแค่ในนี้ละกัน อ่ะต่อคอมเมนต์นี้บอกว่าฟังจบค่ะเสียเหนึ่งเสียดายที่สิบหกปีหลังจากนั้นโดนกดกำลังภายในจากกิมยงผู้แต่ง เพราะนางขาดแค่นี้จริงๆถ้าฝึกกำลังภายในตลอดหลังสิบหกปีพลังฝีมือก็ระดับยอดฝีมือห้าทิศอยู่แล้ว เออนี่ผมไม่แน่ใจนะ คือถ้าคือคือในสิบหกปีเนี่ยถ้านางฝึก ฝึกกำลังภายในเนี่ยนางก็ต้องเก่งขึ้นอยู่แล้ว แต่คนอื่นก็มีสิบหกปีเหมือนกันไงนางไม่ได้มีสิบหกปีคนเดียวไงคนอื่นก็เก่งขึ้นมาอีกมันก็หนีกันไปอีกอ่ะ คือถ้านางจะเก่งกว่าคนอื่นได้นางต้องฝึกสิบหกปีนั้นเร็วกว่าคนอื่นใช้เวลาไงให้สิบหกปีเนี่ยได้กำลังภายในมาเยอะกว่าคนอื่น ซึ่งก็ดูแล้วก็ยังไม่เห็นมีอะไรนะเพราะว่าตัววิชาที่นางมีเนี่ย ถ้าถ้าวิชาที่ทำให้นางเก่งขึ้นมาจริงๆอย่างวิชากระบี่คู่หรือวิชาสองมือขัดแย้งเนี่ย ทั้งสองวิชาไม่ได้เป็นตัวเสริมกำลังภายในดังนั้นนางก็น่าจะยังกำลังภายในไม่ได้ ไม่ได้เร็วไปกว่าคนอื่นที่เขามีกำลังวิชากำลังภายในดีๆก็เลยไม่แน่ใจว่านางจะตามทันได้ยังไงนะจากจากเท่าที่วิชามีอยู่โดยเว้นเราไปมองว่าวิชาดั้งเดิมของนางคือวิชาของลิมเซียวเองเนี่ยมันมีส่วนเสริมกำลังภายในที่ที่ดีกว่าวิชาอื่นแต่ว่าในเรื่องก็เหมือนว่าจะไม่ได้พูดแบบนั้น แต่นั้นผมก็เลยมองว่าจะดีจนไล่ตามห้าทิศทันเนี่ยก็น่าจะยาก แล้วนางไม่ได้ไปรู้วิธีการฝึกที่ดีเหมือนกับเอี้ยก้วยไงเอี้ยก้วยก็เออก็ไปฝึกกลางกลางคลื่นทะเลอะไรพวกนี้ใช่ไหมตามแนวทางของตะโกใช่ไหมหรืออย่างเออกิมรุนเนี่ยก็ไปได้วิชาที่เขาฝึกสำเร็จอะวิชาอะไรโคชศาสตร์อะไรนั่นน่ะ แต่ว่าตัวนางเนี่ยก็ไม่น่าจะเพิ่มสักเท่าไหร่มั้งถ้าฝึกต่อให้ฝึกอะ เดี๋ยวบอกว่าแต่ในแง่พลังภายในกับวิชาสองมือขัดแย้งมันไม่น่าหารครึ่งทั้งหมดนะคะ เอ่อที่พลังทำลายลดลงเมื่อใช้กระบี่สองมือเพราะว่าขาดเอี้ยก้วยไป ไม่ได้พลังลดเพราะใช้สองมือขัดแย้งสองวิชาพร้อมกัน แถมได้ความเร็วระดับสุดยอดมาแทนอันนี้ผมว่าคนละกรณีกันนะคือ ไอ้การที่วิชากระบี่มันมัน drop ลงอ่ะคุณภาพมัน drop ลงเนี่ยเพราะว่าขาดเอี้ยก้วยอันนี้ถูกเพราะว่าพอมีเอี้ยก้วยมันมีสองคนไงสองคนเนี่ยมันสามารถโจมตีได้จากคนละมุมแต่ว่าใช้สองมือขัดแย้งเนี่ย มันต่อให้เราใช้สองมือได้คนละวิชาแต่เรายังยืนอยู่ในตำแหน่งเดียวกันดังนั้นมันไม่สามารถจะใช้ได้ประสิทธิภาพเท่ากับกับมีอีกคนหนึ่งนะส่วนเรื่องพลังลดลงเนี่ยอันนี้ในนิยายก็อธิบายประเด็นนี้ไว้อยู่แล้วนะความหมายก็คือสมมุติเรามีพลังอยู่หนึ่งร้อยอย่างเงี้ย ถ้าเราใช้มือหนึ่งโจมตีไปด้วยพลังทั้งหมดมันก็จะมีความแรงอยู่หนึ่งร้อยใช่ไหมแต่ถ้าเราใช้สองมือขัดแย้งแบ่งไปข้างละวิชาแต่ว่าโจมตีพร้อมกันมันก็จะเหลือแค่ข้างละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่ใช่ว่าข้างหนึ่งใช้พลังทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และอีกข้างก็สามารถใช้ได้อีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะไม่ใช่แบบนั้นมันก็คือแบ่งกันนั่นแหละเพราะว่าพลังเนี่ยมันมาจากแหล่งเดียวกัน แล้วก็บอกว่าเอาไปเทียบกับก๊วยเจ๋งที่ใช้ครึ่งท่าทางเซียเหลียนนึ่งใช้ได้พร้อมกันเต็มท่าเลยเพราะก็มีบรรยายว่าเซียเหลียนนึ่งใช้ประโยชน์จากสองมือขัดแย้งได้ดีกว่าผู้คิดค้นวิชากับก๊วยเจ๋งซะด้วย เอออันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าถ้าฝึกเร็วกว่าอาจจะใช่ คือเซียวเหลียงนึ่งเนี่ยสามารถวาดวงกลมและและสี่เหลี่ยมเนี่ยได้เร็วกว่าเร็วกว่าจิวแป๊ะทงใช่ไหมเออถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ถามว่าสุดท้ายแล้วใช้ได้ดีกว่าหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไอ้ใช้ครึ่งท่าของก๊วยเจ๋งเนี่ยผมยกตัวอย่างเพื่อให้คนเข้าใจว่ามันไม่ได้มีมืองอกออกมาจริงถ้าวิชานั้นมันต้องใช้สองมือมันก็ใช้ไม่ได้เพราะว่าทำมันเหลือมือเดียวนะเนี่ยมันก็ได้ครึ่งท่าดังนั้นผมยกตัวอย่างนี้เพื่อให้เข้าใจในภาพรวมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้วิชาสองมือขัดแย้งมันไม่ได้เพิ่มแขนงอกขึ้นมาเป็นสี่แขนไม่ได้มีขางอกขึ้นมาเป็นสี่ขาไม่ได้สามารถย้ายตำแหน่งได้มันมีข้อจำกัดอยู่ก็คือกำลังภายในก็ยังเท่าเดิมไม่ได้เพิ่มขึ้นนั้นพอแยกเป็นสองก็เลยหารหารครึ่งมือเนี่ยก็ไม่ได้งอกเพิ่มขึ้นดังนั้นพอแยกเป็นสองก็เลยเหลือแค่มือเดียว เพราะนั้นอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันจะไม่ไม่เต็มที่ได้เท่ากับการแยกเป็นสองคนจริงๆหรอก อ่าเขาบอกว่าจำไม่ได้ว่ามีบรรยายว่าเซียวเหลียงนึ่งใช้กระบี่คู่พร้อมกันได้แค่ครึ่งท่าเหมือนกับก๊วยเจ๋งใช้ฝ่ามือสิบแปดมังกรสองท่าพร้อมกันไหมก็อย่างที่บอกไม่ได้ไม่ได้มีคำบรรยายตรงนี้แต่อย่างที่ผมบอกว่าผมยกตัวอย่าง ให้ฟังเพื่อให้เข้าใจว่ามันจะมีข้อจำกัด โอเคปลอ เอฟ ซี สุสานโบราณและสามท่าสลานลมค่ะ อ่ะคอมเมนต์ต่อไป เออเขาบอกว่าแต่จิวแป๊ะทงเนี่ยใช้สองมือขัดแย้งแพ้เอี้ยก้วยมือเดียวครับ จิวแป๊ะทงไม่ได้แพ้เอี้ยก้วยนะคือฉากจิวแป๊ะทงกับเอี้ยก้วยประลองกันเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งฉากที่ผมอยากจะเอามาเล่าเหมือนกันแต่ว่ารอให้มันมีมังกรหยกภาคสองมาฉายก่อน เดี๋ยวข้อมูลเกี่ยวกับมังกรหยกภาคสองเนี่ยจะได้ทำจริงๆแล้วมีคนถามเยอะเหมือนกันแต่ผมรอให้มันลงให้มันสมควรแก่เวลาลงอ่ะ ซึ่งไอ้เรื่องฉากสองเนี่ยผมเห็นในพวกกระทู้ต่างๆเนี่ย เออชอบชอบดึงเอาข้อความในนิยายไปแปะแต่ไม่ได้ดึงดึงเอาข้อความสุดท้ายเอาดึงเอาบางข้อความไปแปะ แล้วมันก็เลยเถียงกันไปเถียงกันมาเพราะว่าการสู้เนี่ยมันยาวนานใช่ไหมมันก็มีช่วงที่ฝั่งหนึ่งเพียงพล้ำอีกฝั่งหนึ่งได้เปรียบแล้วก็สลับกันมีช่วงที่อีกฝั่งหนึ่งเพียงพล้ำอีกฝั่งหนึ่งได้เปรียบอยู่ที่ว่าเราแคปช่วงไหนไปทีนี้พอเราไปแคปบางช่วงไปเนี่ยเออเอาไปแปะแล้วคนที่มาอ่านก็เข้าใจไปแบบนั้นแล้วก็จำฝังหัวเป็นแบบนั้น แต่จริงๆแล้วเนี่ยสุดท้ายต้องเอาสุดท้ายมาว่าเป็นยังไงซึ่งผมสรุปให้ตรงนี้เลยแล้วสุดท้ายก็คือเสมอกันแหละคือสุดท้ายถ้าจะวัดจริงๆเนี่ยว่าใครเก่งกว่าก็ต้องไปวัดที่กำลังภายในก็คือต้องต้องดวลดวลพลังกันซึ่งถ้าทำแบบนั้นแล้วผลที่ออกมาเนี่ยคือไม่ตายก็พิการแล้วเขาไม่ได้มีความแค้นกันก็เลยไม่รู้จะทำไปทำไม ต่อไปคอมเมนต์นี้บอกว่าแอปผมงงทำไมเอี้ยก้วยลมปราณเยอะเมื่อ ไม่ได้พลังลมปราณขั้นสูงมาเลยเมื่อไม่มีวิชาลมปราณขั้นสูงมั้ง เออก้าวอิมก็ได้ฝึกแค่นิดเดียวหรือผมพลาดอะไรไปครับ เออเอี้ยก้วยเนี่ยเขาก็จริงแล้วเขามีพื้นฐานวิชามาจากหลายแหล่งนะคือเดิมทีวิชาของสุสานโบราณมันก็มีวิชากำลังภายในของมันอยู่แล้วแหละแต่ว่า สิ่งที่เอี้ยก้วยได้มาตอนหลังจริงๆเนี่ยเป็นแนวทางในการฝึกมากกว่า ก็คือแนวทางในการฝึกของตะโกนะที่พี่อินซีเนี่ยพาไปที่ริมริมทะเล แล้วก็ไปฝึกกับคลื่นอยู่อย่างแบบแข็งขันเลยฝึกอยู่หลายปีอ่ะหกปีมั้งฝึกเช้าเย็นฝึกแบบฝึกเต็มที่อ่ะเพราะตอนนั้นไม่มีอะไรทำงานตอนเศร้านะเสี่ยวนึงหายไปไม่รู้ทำอะไรด้วยความแค้นฝึก <laughs> ฝึกวิชาฝึกใหญ่เลย จนมีกำลังภายในเยอะทีนี้สิ่งที่ผมอยากจะพูดถึงในประเด็นนี้คือจะมีคนถามในทำนองนี้เยอะคือว่าไอ้คนนั้นน่ะเก่งจากวิชาอะไรคนนี้เออทำอย่างนั้นได้จากวิชาอะไรอย่างเฉียวฟงทำไมกำลังภายในเยอะ เออได้จากวิชาอะไรเพราะหลายคนมักจะไปยึดโยงทุกอย่างจากวิชาไปยึดโยงว่าคนจะเก่งได้จะต้องมาจากการฝึกวิชาใดวิชาหนึ่งแต่จริงๆแล้วในโลกความเป็นจริงไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นคือวิชาเนี่ยมันมีอยู่หลายแบบวิชาบางวิชาเนี่ยโอเคมันต้องเขียนเป็นวิชามาก่อนแล้วคนค่อยเรียน นะแต่ผมว่ามีวิชาจำนวนมากเลยที่ วิชามันเกิดขึ้นมาทีหลังมันต้องทำได้ก่อนอย่างสมมติเราพูดถึงกำลังภายในอย่างเงี้ยถ้าเราบอกว่าคนจะเก่งกำลังภายในได้แปลว่าต้องมีวิชาแปลว่าต้องไปเรียนคัมภีร์ใดคัมภีร์หนึ่งใช่ไหมคำถามก็คือและไอ้คนแรกก่อนที่มันจะเขียนคัมภีร์เนี่ยมันเก่งได้ยังไง นั่นแปลว่าจริงๆแล้วเราต้องฝึกกำลังภายในได้ก่อนแล้วค่อยเขียนคัมภีร์ไม่ใช่ได้คัมภีร์ก่อนแล้วค่อยเขียนกำลังภายในไอ้ที่ได้คัมภีร์มาก่อนเนี่ยมันคือพวกรุ่นหลัง แต่จริงๆแล้วกำลังภายในสามารถที่จะเรียนรู้ได้เองอยู่แล้ว นะเปรียบเทียบง่ายๆเหมือนกับว่าการมีกล้ามอย่างเงี้ย ถามว่าเราจะเป็นต้องไปไปยิมแล้วก็ต้องมีเทรนเนอร์เท่านั้นเราถึงจะมีกล้ามได้หรือเปล่า ก็ไม่จำเป็นใช่ไหมคนสมัยก่อนสมัยอยุธยาอะไรพวกนี้เขาก็มีกล้ามมีซิกแพคมีพละกำลังได้โดยที่ไม่ต้องมีเทรนเนอร์เพราะว่ามันเกิดขึ้นได้เองโดยธรรมชาติ ทีนี้มันก็พอเกิดไปเรื่อยๆเนี่ยก็พอเรียนรู้ว่าทำยังไงมันถึงจะมีกล้ามสวยเนี่ยก็ไปเขียนเป็นหลักสูตรวิชาอื่นก็อย่างนี้แทบทั้งนั้นมนุษย์อย่างจะจุดไฟอย่างเงี้ยมนุษย์เราต้องจุดไฟได้ก่อนแล้วค่อยไปเขียนวิธีจุดไฟไม่ใช่อยู่ดีเขียนคัมภีร์การจุดไฟแล้วค่อยไปทดลองจุดไฟหรือว่าวิธีการล่าล่าหมูป่าอย่างเงี้ยเราต้องไปกันล่าหมูป่าได้ก่อนแล้วเราค่อยเออบอกวิธีกับลูกหลานว่าโอเคมันต้องทำแบบนี้แบบนี้มันเกิดจากการทดลองจริงก่อน ดังนั้นวิชาผมว่าวิชาส่วนใหญ่ในโลกก็จะเป็นแบบนี้นะมันต้องเกิดขึ้นก่อนเราค่อยค่อยเอาสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมาเขียนเป็นแนวทางมาเขียนเป็นวิชาให้คนรุ่นหลังได้ศึกษา ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกว่าถ้าคนไม่รู้อะไรเลยแล้วเขาจะมีวิชากำลังภายในได้ก็ไม่แปลกไงดังถามว่าเฉียวฟงทำไมมีกำลังภายในเยอะทั้งที่ก็เรียนมาจากเส้าหลินก็นั่นแหละก็ใช้วิชาของเส้าหลินนั่นแหละแต่ตัวเขาก็ฝึกฝึกเพิ่มของเขามันก็เก่งขึ้นได้หรืออย่างวิชาอย่างการตลาดเงี้ยทำไมเจ๊จงสามารถขายหมูทอดได้รวยโดยที่ไม่ได้จบเรื่องการตลาดก็เพราะว่าเรื่องการตลาดมันไม่จำเป็นต้องเรียนจริงๆแล้วไอ้หลักสูตรการเรียนการตลาดหรือการขายพวกนี้มันมาที่หลังด้วยซ้ำมันมาจากคนทำได้ก่อนแล้วเอาสิ่งที่คนทำมาเอาเทคนิคต่างๆที่คนใช้วิธีการต่างๆเพื่อจะขายเนี่ยเอาไปเขียนเป็นหลักสูตรแล้วก็ให้คนเรียนนั่นก็แปลว่าจริงๆแล้วคนเราเนี่ยต่อให้ไม่เรียนการตลาดก็สามารถที่จะขายของร่ำรวยได้ อ่ากลับมาที่วิชาฝีมือก็เหมือนกัน ก็ไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องไปได้คัมภีร์ยอดวิชาจากไหนเออถึงจะเก่งได้บางทีแค่ฝึกฝึกมากพอเนี่ยมันก็ได้ อย่างตักมอเนี่ยไปนั่งอยู่ในถ้ำใช่ไหมกี่วันไม่รู้แหละ แล้วก็ได้เป็นคัมภีร์เปลี่ยนเส้นเอ็นมาอะไรเงี้ย ก็แปลว่าเขาก็ไม่ได้ไม่ได้เอามาจากคัมภีร์ไหน ก็ได้มาจากการฝึก แล้วค่อยเอาสิ่งที่ฝึกเนี่ยมาเขียนเป็นเออเป็นเป็นคัมภีร์ นะอันนี้คืออยากจะตั้งไว้ให้คนเข้าใจในประเด็นนี้ เพราะจะมีคนถามประเด็นแบบนี้มาค่อนข้างเยอะ ว่าคนนั้นทำไมทำอย่างนั้นได้ทำไมทำอย่างนี้ได้ไม่ได้เรียนวิชานู้นวิชานี้มาซะหน่อยอะไรก็อยากจะบอกว่ามันมันไม่จะบางทีไม่จำเป็นต้องเรียนจากจากตัวคัมภีร์หรอก คนเรามันเรียนรู้ได้เองวิชาต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นมาก่อนคัมภีร์เนี่ยมามาทีหลัง แต่โอเคมันก็จะมีบางวิชาบนโลกที่มาทีหลังนะ ผมไม่ได้บอกว่ามีแต่แบบนั้นนะ เพราะบางวิชาเนี่ยเป็นวิชาที่มนุษย์คิดค้นขึ้น อย่างเช่นวิชาเขียนโปรแกรมอะไรอย่างเงี้ย ก็โอเคมันต้องมีคนคิดก่อน แล้วก็เขียน คนอื่นจะมาเขียนได้เนี่ย ก็ต้องศึกษาตามนั้น ไม่ใช่ว่าอยู่ดีมโนขึ้นได้เองว่าต้องเขียนโปรแกรมยังไง อันนั้นก็จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งไป อ่ะคอมเมนต์ต่อไป แอดเล่าเรื่องสู่เส้นทางเซียนหน่อยครับ เออเรื่องนี้ผมผมเปิดดูไปหน่อยแล้ว เล็งมันนานแล้วแหละตั้งแต่ตอนเขาประกาศจะทำนะ คืออย่างอย่างเนี่ยผมก็ติดตามมาหลายเรื่องนะตั้งแต่เซียนกอรี่ เวยเวยดุดดวงดาว เดี๋ยวสักพักจันเจ้าก็มาอีก ดังนั้นเรื่องนี้ก็เล็งมานาน แต่ว่ายังไม่มีเวลาเลย คือมันมีเรื่องต้องทำเยอะมากๆ เรียกว่าโคตรเยอะเลยอะผมทำไม่ทันเลยนะ ไม่รู้ว่าจะไปไหนก่อน เพราะแต่ละเรื่องเนี่ยมันก็ต้องทำข้อมูลใช่ไหมอย่างไอ้คัมภีร์วิถีเซียนเนี่ย ผมก็ลองไปอ่านนิยายดูหน่อยนึงแล้ว ก็รู้สึกว่ามันช้ามากๆเลย คือตอนอ่านเนี่ยผมก็จะคิดไปด้วยว่า ถ้าผมจะทำคลิป spoil เรื่องนี้เออผมจะเล่ายังไง ปรากฏว่าผมรู้สึกว่ามันข้ามได้เยอะมากนะ รู้สึกว่ามันเล่าช้า ทีนี้ผมลองไปเปิดดูซีรีส์ ซีรีส์ทำออกมาเหมือนที่ผมคิดเลยว่าควรจะต้องข้ามตรงนั้นตรงนี้ ทีนี้มาคิดว่าจะอ่านต่อดีไหมเนี่ย เพราะว่ามันยาวอ่ะ แล้วผมลองไปดูรีวิวนะ เออเห็นเนี่ยบางคนก็บอกว่าอ่านมาถึงตอนสองร้อยแล้วก็ยังไม่รู้สึกสนุกอะไรเงี้ย บางคนบอกว่าต้องไปอ่านถึงตอนห้าร้อยนะเนี่ย บางคนก็บอกว่าสองร้อยฟาทิ้งไปเรียบร้อยแล้ว อะไรพวกเนี้ย <laughs> ผมก็เลยคิด เอ๊ะ หรือว่าไม่ต้องทำก็ได้มั้ง เพราะว่ามันก็น่าจะมีช่องอื่นทำอยู่แล้วมั้ง แล้วก็มันมีสิ่งที่ต้องทำเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะเดี๋ยววันที่หกสิงหาเนี่ยก็จะมีอันนั้นก็มาอีก อะไรนะเหนือสมรภูมิอะอันนั้นก็เหมือนเป็นไฟบังคับต้องดูเพราะว่านางเอกเนี่ยเรียกว่า tier สูงอยู่อันดับต้นๆ หมายถึงว่าอยู่อันดับความชอบส่วนตัวของผมเองนะ อยู่ตัว top top แต่ก็ไม่แน่อาจจะต้องข้ามนะ เพราะว่าเออดูจากนิยายเนี่ยผมยังไม่ได้อ่านตัวนิยายเต็มๆนะ แต่ว่าดูเรื่องย่อแล้วก็มันก็แนวเดิมๆแหละ ก็คือมาเกิดในร่างใหม่ แล้วก็มาล้างแค้น อะไรทำนองนี้ก็จะเป็นแนว Girl Boss เหมือนตามสมัยนิยม จริงๆแล้วชื่อเรื่องมันก็พอจะบอกอยู่แล้วแหละ ชื่อภาษาอังกฤษนะ แนวพลังหญิงอะไรแบบเนี้ย มันก็จะซ้ำๆกันนะเนอะ ไม่แน่อาจจะไม่ได้ทำข้อมูลข้อมูลอะไร แต่ว่าอย่างน้อยต้องเปิดดูแหละ เพราะว่าจริงๆแล้วหนังโจเย่เนี่ยผมดูเยอะนะ แต่ว่าดูน่าจะไม่จบเลยมั้งดูไปไกลสุดน่าจะเรื่องล่าหัวใจมังกรนะ มันออกแนวแฟนตาซีอ่ะ พอจะเอามาทำเป็นคลิปก็ไม่รู้จะพูดประเด็นอะไร หรือจะทำเป็นคลิป spoil เนี่ยผมว่ามันก็ไม่ค่อยมีเนื้อเรื่องเท่าไหร่นะ เออหรือจะเป็นเรื่องขจรรักเนี่ยเอออันนี้ดูเพราะว่าเออมันมีไอ้มี่ด้วยก็คือมีสองสาวที่ชอบเนี่ยอยู่ในเรื่องเดียวกันแต่ทรงเนี่ยมันดูยากมันมันมันพูดเยอะ ผมก็ดูไปได้ไม่ไกลหรอก ส่วนเรื่องสื่อรักผ่านเสียงกับอย่ารักฉันเลย อันนี้ผมก็เปิดทิ้งไว้นะแล้วก็ทำงานก็เลยไม่ได้รู้เรื่องคือเปิดแล้วก็ปิดเสียงแล้วก็นั่งทำงานไปมันก็วนออกมาไปเรื่อยๆแหละคือมันเป็นแนวปัจจุบันเนี่ยดูไปมันก็เอามาทำคลิปไม่ได้อยู่แล้วคือเดี๋ยวนี้เวลาจะทำอะไรก็ตามเนี่ยจะดูอะไรเนี่ยมันต้องคิดตลอดนะว่ามันสามารถเอามาทำเป็นคอนเทนต์ได้ไหมเพราะว่าถ้าไม่ได้เนี่ยเราจะเสียเวลาเปล่าอย่างน้อยถ้าเสียเวลาแล้วเนี่ยมันควรจะต้องได้อะไรมาบ้างอย่างตอนผมดูปรปักษ์จำนนเนี่ยเสียเวลาไปอย่างเยอะเลยเพราะว่าผมดูเนี่ยมันต้องจดใช่ไหมแล้วก็จดละเอียดมากด้วยว่าในแต่ละนาทีเนี่ยเรื่องราวเป็นยังไงเขาพูดถึงอะไรบ้างคือจดเผื่อไว้ว่าถ้าเกิดอยากจะทำสปอยขึ้นมาเนี่ยจะได้ทำได้ง่ายแต่ว่าไอ้การทำแบบนี้มันทำให้การดูแต่ละตอนเนี่ยมันจบช้ามาก เพราะว่ามันต้องหยุดคลิปแล้วก็มานั่งพิมพ์ใช่ไหมมันใช้เวลาอย่างตอนนึงเนี่ยมันยาวสี่สิบนาทีแต่ผมดูเนี่ยชั่วโมงกว่าเกือบสองชั่วโมงไหนจะต้องมาอ่านนิยายอีกดังนั้นมันเสียเวลากว่าคนอื่นเรียกว่าหลายเท่าผมดูอยู่ไปเป็นสัปดาห์สัปดาห์สุดท้ายได้คลิปรีวิวมาหนึ่งคลิป ซึ่งโคตรจะไม่คุ้ม ดังนั้นถ้าเรื่องไหนถึงแม้ว่าจะอยากดูมากๆแต่ถ้ามันเอามาทำคอนเทนต์ไม่ได้เนี่ยมันก็จำเป็นต้องข้ามนะขนาดซีรีส์น้องเปาเนี่ยนี่นี่ก็ตัวท็อปของผมเหมือนกันนะไอ้เรื่องกวานน้อยเนี่ยผมก็ดูไปไม่เท่าไหร่เลยเพราะว่าทรงมันเอามาทำคลิปไม่ได้อยู่แล้วอะ ดังนั้นไอ้คัมภีร์วิถีเซียนเนี่ย ถ้าผมจะทำข้อมูลจริงๆเนี่ยน่าจะอีกนานเลย ดังนั้นสงสัยจะได้ข้ามละมั้งเรื่องนี้แล้วมันยังมีเรื่องจ่อคิวอีกเพียบเลยไปทำเรื่องที่มันแบบยังยังถ่ายทำไม่เสร็จหรืออะไรพวกนี้เออทำไว้ล่วงหน้าน่าจะดีกว่ามั้งอย่างพวกกระบี่จงมาเนี่ยนี่ก็เล็งๆไว้ตั้งนานแล้วแต่มันยาวๆแถมมันก็ไม่ใช่แนวกำลังภายในโดยตรงเพราะว่าพวกหนังแนวผู้หญิงอย่างเหนือสมรภูมิหรือว่าเออพวกแนวแฟนตาซีอย่างคัมภีร์วิถีเซียนอะไรพวกนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับช่องมากนักแล้วมันต้องมีคนอื่นทำอยู่แล้ว ผมว่าผมน่าจะมาทำอะไรที่มันเกี่ยวกับกำลังภายในแท้ๆน่าจะดีกว่า เพราะมันก็ยังพอมีเรื่องให้ทำอยู่นะอย่างล่าสุดเนี่ยเห็นว่ามีข่าวเรื่องสู่ภูผามหาสมุทรไอ้ที่มันทำมาจาก เอ่อเรื่องนักสู้คะนองศึก ผมก็กลับไปอ่านนะอีกรอบนึงคือเรื่องนี้เคยอ่านแล้วแต่ว่านานมากๆจนจำอะไรไม่ได้แล้วจำได้แค่ชื่อตัวละครบางตัว ซึ่งถ้าทำข้อมูลเรื่องนี้มันก็ไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่าเพราะว่าตัวซีรีส์มันก็ดัดแปลงไงมันไม่ได้เล่าแบบตรงๆมันจะแต่งใหม่ว่าเป็นพระเอกเนี่ยเข้าไปอยู่ในนิยายเรื่องนี้ ก็ไม่รู้ว่ามันจะออกเป็นยังไง ซึ่งถ้าจะทำข้อมูลเรื่องนี้จริงๆเนี่ยในชุดนี้มันก็มีเรื่องอื่นๆอีกนะในชุดนักสู้คะนองศึกเนี่ยก็ต้องทำยาวเลยแล้วก็มีชุดอื่นๆอย่างชุดสี่มือปราบพญายมหรือว่าชุดอาวุธของเขาเนี่ยไหนเจ้าของโกเลนก็มีเพียบนะชุดลิปมี่สั้นก็น่าทำนะมันมีอยู่สักสี่ห้าเรื่องเนี่ยก็น่าเอามาเล่าหรือจะเป็นชอลิเฮียงเป็นเล็กเซียวหง หรือของกิมยงเนี่ยก็ก็น่าทำเหมือนกันอย่างกระบี่เย้ยเนี่ยผมก็ผมก็เล็งไว้นานแล้วนะว่าเรื่องนี้มันสมควรจะเล่า แต่ว่าไอ้พวกนี้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นนิยายใช่ไหมถ้าจะเอามาทำเนี่ยมันต้องหาภาพประกอบซึ่งก็ต้องใช้ภาพจาก เอ ไอ และการทำภาพจาก เอ ไอ อ่ะมันน่าจะนานดังนั้นไปทำที่มันมีภาพจากซีรีส์ก่อนอาจจะดีกว่าซึ่งจากซีรีส์ก็ก็มีเยอะนะที่เล็งไว้ล่าสุดเห็นว่ามีฉูฉูภาคสองเนี่ยก็จะมาใช่ไหมภาคแรกเนี่ยผมกะจะกะจะ spoil แล้วนะเพราะคิดว่ามันน่าจะสนุกคือยังไม่ได้ดูหรอกแต่ว่าอ่านจากคอมเมนต์คิดว่าเออมันน่าจะสนุกก็เลยไปเอานิยายมาอ่านแต่ว่าอ่านไปไม่รอดคือนิยายมันผู้หญิงผู้หญิงคือทั้งเรื่องเนี่ยจับผู้ชายแก้ผ้าทั้งเรื่องเลยเดี๋ยวสักพักพระเอกก็แบบอ่อนแรงนะนางเอกก็จับถอดเสื้อผ้าเช็ดตัวให้สักพักนี้อีกแล้วทั้งเรื่องเลยผมก็เลยเทไปนะแต่เนี่ยมันมีภาคสองใช่ไหมมันก็น่าสนใจว่าเอออาจจะกลับไปทำเพราะว่า อะไรก็ตามที่มันมีภาคสองเนี่ยพอคนพอคนจะดูภาคสองเขาก็อยากจะย้อนกลับไปดูภาคแรก แต่ว่าถ้าดูเต็มๆเนี่ยอาจจะดูไม่ไหวดังนั้นบางคนก็เลยเลือกที่จะดูแบบ spoil เออเนี่ยโครงการเยอะไปหมดเลยเรื่องบันทึกหิมะแห่งรุ่งอรุณเนี่ยเห็นเขาก็ว่าดีมากๆแล้วไป survey มาแล้วยังไม่มีใคร spoil ด้วยดังนั้นน่าทำอยู่แต่ก็ติดที่ว่าเออผมไม่มีนิยายเรื่องนี้หรือเรื่องอื่นที่เล็งมานานแล้วอย่างดรุณพเนจรหรือว่าคนเคาะยามเงี้ยซึ่งคนเคาะยามก็ยาวๆนะสี่สิบกว่าเล่มได้มั้งแต่มีเรื่องเทพท้าตำนานจางไห่พวกนี้ ซึ่งพวกนี้มันเราเลือกได้แค่แค่บางเรื่องมาทำเพราะเรื่องนึงเนี่ยถ้าจะทำจริงๆเนี่ยมันก็ใช้เวลาเป็นเดือนใช่ไหมกว่าจะทำเสร็จเนื่องจากในช่วงระหว่างนั้นเราก็ต้องทำคลิปปกติไปด้วยและไอ้คลิปปกติเนี่ยก็มีหลายอย่างที่ยังอยากทำนะอย่างรีวิวมังกรหยกเซียวจ้าเนี่ยก็เล็งว่าจะทำตั้งนานแล้วยังไม่มีเวลาเลยหรือมังกรหยกฉบับไอ้อันใหม่ล่าสุดเนี่ยที่เป็นพวกอึ้งเอสซือเนี่ยผมก็กะอยู่ว่าจะทำเป็น recap เหมือนตอนที่ทำเอ่อมังกรหยกสองพันยี่สิบสี่ดีไหมคือดูสัก สี่ห้า episode เนี่ยก็มาทำคลิปทีอะไรแบบเนี้ย แต่เดี๋ยวรอให้มันมีภาคไทยก่อนไม่รู้จะมาเมื่อไหร่แต่อีกทางนึงผมก็ไม่ค่อยอยากทำนะคือไม่ค่อยถนัดทำอะไรที่มันเกี่ยวกับการใช้ความคิดเห็นตัวเองสักเท่าไหร่อ่ะ แล้วก็จะมีโครงการอื่นอีกเพียบคือถ้าแค่พูดถึงเฉพาะโครงการที่ผมอยากจะทำเนี่ยผมพูดได้เป็นชั่วโมงเลยน่าจะมีแบบหลายสิบหรือเกือบร้อยเลยมั้งที่แบบอยากจะเอามาทำเล่าเรื่องหรือว่าทำข้อมูลมาคุยกันเนี่ยมีเยอะมากตอนนั้นเห็นผมอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้หายไปไหนเลยนะก็จะนั่งทำข้อมูลต่างๆพวกนี้อยู่ทุกวันตั้งแต่ตื่นนอนยันยันหลับตา อ่าไหนพูดมายาวแล้วถ้าใครมีความเห็นอยากจะดูเรื่องอะไรอยากให้เล่าเรื่องอะไรหรืออยากให้ทำข้อมูลเรื่องอะไรเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาได้นะจริงๆแล้วบางทีผมเองก็เลือกไม่ถูกถ้าฟังเสียงจากคนดูเนี่ยเออก็น่าจะมีส่วนในการตัดสินใจได้ง่ายขึ้นก็ลองคอมเมนต์มาได้ว่าเออสนใจอยากจะให้เล่าเรื่องอะไรหรือทำคอนเทนต์ทำนองไหนก็เอามาคุยกันได้นะคลิปนี้ค่อนข้างจะเว่นเวอร์น่าดูยาวไปหน่อยก็ไม่ว่ากันนะจบดีกว่าไปแล้วสวัสดีครับ